ใช้งานแล้วจากผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณคุณแม่เพชรสมร
เข้าไปฝั่งโน้น เข้าไปฝั่งโน้น
มอบให้กับครัวกลาง
หันดีๆหันดีๆให้มันเข้าล็อก
เดี๋ยวเราจะเอา แช่แล้ว
ความจริงอะแม่บอกว่าให้เอาให้แช่น้ำแข็งแช่น้ำแข็งด้วย
แต่เราโทรคุยไม่โทรคุยแล้ว
อ๋อ
ถ้าเป็นของสดก็คือข้างล่างก็แช่พวกนี้ได้มันไม่มีกลิ่นอะไรมากหรอกข้างบนก็ไปซื้อแต่อันนั้นมาใส่สิ
ยาหาผ้ามาช่วย
มันไปล็อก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 เนี่ยแล้วมันก็มัดถุงแช่น้ำแข็ง
อืม
ก็ถุงใสเนี่ยแช่น้ำ
ก่อนเช็ดก่อน
ไว้ แล้วก่อน
อืมอ้าวเช็ดก่อนเช็ดก่อน
เช็ดก่อนหาผ้ามาช่วย
ทำความสะอาด
เอาถุงน้ำแข็งอ่ะใส่น้ำกินแล้วก็มัดให้แกเห็นเป็นถุงเป็นถุงไว้เลย ต้องปิดไว้
ไปซื้อน้ำแดงมาทำหวานเย็น ฮะ
ทำหวานเย็น
ได้
ซื้อน้ำแดงมาทำหวานเย็น
ใช่ทุบเอาไอ้น้ำแข็งเขาเนี่ย
เออต่อไปเราก็ไม่ซื้อน้ำแข็งแล้วเราก็ใช้ทุบเอาเหมือนโบราณนั่นแหละอัดไว้แล้ว
ไม่ต้องใส่ให้เต็มถุงตุงอ่ะให้ไปทำเป็นแบนไว้จะได้ทุบง่ายๆถ้าตุงมันจะหนา
เออ
เดี๋ยวปุ๊บทำงานปั๊บ
ค่าไฟก็หักจากค่าคลิปพวกเจ้าอะไรอ่ะ คลิปถ่ายตู้อ่ะจ้างอะไรก็หักค่าไฟไป ค่าไฟตู้ฟิต
ย่า เออป้าให้มืดมันเอาหม้อไฟมาติดครัวกลางก็ได้นะ
อ้อเหรอ
เออ ก็คนที่มาอยู่ในครัวกลางก็
จริงๆมันตู้แช่ก็ดีนะแช่ฟิตไว้เยอะๆอ่ะพวกซื้อเนื้อแสดงก็ฟิตไว้พูดถึงนะ
หาร
ดูค่าไฟ1 เดือนดีไหมเริ่มจากเดือนเนี้ยไปถึงตุลานะดูค่าไฟที่
เนี่ยให้มืดมันเอาหม้อมาติดเลย
อุ้ยมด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 
ทำความสะอาดก่อน เริ่มใช้แล้วทุกคน ตู้แช่แม่สมรแม่เพชรสมรชัยพรนะคะตอนนี้ก็ ล็อกฝั่งโน้นก็เป็น
ไอติมก็แช่ได้ไหม
ได้อยากกินก็ไม่อยากกินก็ไม่ต้องก็ซื้อมาแล้วก็แช่เอาไว้
ไอติม เนาะ
แล้วแต่พวกเจ้า
รายการ รายการ
อยากกินก็แช่ไว้
ใครอยากกินอะไรก็เอามาแช่เนาะ
เออ
กินก็มาแช่ เปิดเรียบร้อย ระวังมือระวังมือ
เดี๋ยวไป
ไม่ล็อกมันไม่ได้มันล็อก
เออ
ไม่ได้
ใส่มันตรงล็อกเด้อ
ข้างล่าง
อืม
เออ
แย่
เดี๋ยว
ใส่
ยังไม่เย็นเลยกลิ่นมันก็อับปึ๊กเลยแหละ
เออ
เอาเหรอ
ใช่ต้องให้หม้อตู้เย็นก่อนแล้วค่อยใส่
ให้มันเย็นก่อน
เริ่มแล้วปิดปิดปิด งั้นปิด
ตะกร้านึงตะกร้าที่มันนึงก็สองตะกร้าแล้วก็เก็บปลาหมึกแห้งไว้ก่อน
เออ อืม
ถ้ามันเหลือค่อยว่ากันส่วนน้ำเย็นเราค่อยมัดถุง
อ้าวปิดปิดปิด ปิดให้มันเย็นก่อนเอาวางไว้บนนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
ถ้าเย็นมันก็เย็นตู้เย็นแก
เดี๋ยวเราให้มันเย็นก่อนแล้วเราจะแช่
ใครมีน้ำเปล่าก็อยากกินน้ำแข็งก็มัดใส่ถุง ทำเป็นแบนทำเหี่ยวๆไว้ก็ได้
ใครอยากกินหวานเย็น
เพราะ
เดี๋ยว
ก็ทำเอง
ถ้าเรามัดตึงอ่ะ
ไอไอติมสมัยแต่ก่อนไง
น้ำแข็งจะหนา หวานเย็นเขาเรียกหวานเย็น
เออหวานเย็น
หวานเย็นอุ้ยน้ำแดงเราหมดหรือยัง
เออ
เดี๋ยว
หมดแล้ว
เฮ้ยถ้ามีน้ำแดง
ฮะ
เราก็ไปซื้อมาสิ
เอาเอาถั่วดำใส่ถุง
เออ
ใส่กะทิ
ใช่
เออ
แล้วก็กัดตูด
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
เออ
เฮลูบอยจะเอาแดงเอา
เออ
เอ
เขียว
อ
ก้อยเคยเป็นแม่ค้าขาย
เออสมัยแต่ก่อนนี่เป็น
นั่น
หวานเย็นอยู่
นั่น
อะไร
นะ
เอาอีกแล้ว
ป้าดาค่อยนี่ขายมาตั้งกับแม่ค่อยตั้งแต่เล็ก
เอาอีกแล้ว
เอาหวานเย็นถุงละ5
อืม
บาทเอาไปขายให้นักเรียน
เออนั่นแหละที่ว่ากัดตูดกัดตูด
ถุงละ 2 บาท
เดี๋ยวค่อยไปหามา
เอา เสือแบกอะไรมา
โครงการนี้มากมาย
โอ้โหย่าชิ เสือแบกอะไรมา
อะไรแบกอะไรมาน่ะ
โอ้โหไปดูซิไปดูซิ
ของเข้าห้องน้ำเลย
โอ้โห
เนี่ยปุ๊บอกว่าส่องแล้วผอม
อุ้ยเต็มเลย
มันคืออะไร
อุปกรณ์เข้าห้องน้ำแล้ว
ส่องแล้วผอมใครรู้บ้างว่ามันคืออะไร
มันคือกระจก
อ้าวเหรอ
ไปคนไป
เอา โอ้โหมาเด้อมาเด้อ
ไอ้มิวคนคนเดียวหมดเลยได้นี่แม่ย่าชี้ไม่ทันนะนี่
มาเด้อคน โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
เอาเร็วเร็ว
ยายจี
เดี๋ยวไม่ทันนะ
โอ
โน่นใน้รังอีก
ที่ว่าจะหยิบเลยหยิบถังขยะ
ในรังอีก
ถังขยะสวยมาก ถังขยะสวยมาก
เอามีมะเขือเทศด้วยหลังรถ
ไป
นั่นแหละมะเขือเทศ
ไปเอาดาด้า
ไหนมีอะไรให้ถือ
แบกไปแบก ไปแบกเร็ว
มีอะไรให้แบกบ้าง
นั่นไง
ในรังก็มี
ในรังก็มี
โอ้เราแบกสองถังนี่ก็พอแล้ว
เออ
อ้วน
เอาไว้ให้คนอื่นแบก
ค่อยจำมาลังค่อยเอาลังใหญ่
รับรองตับแตกนะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพใหม่ ไปเอาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
slow motion นี่เอากันเอาสวแข่งกัน
หนึ่งสองยังมีอีกเยอะเนี่ยยังมีอีกเยอะนี่อยู่ในนี้
ไม่หนึ่งสองสาม
ก็ไอ้มิวมันเปลี่ยนค่ะ
อันเนี้ย ไว้ไหนอันเนี้ยไว้ไหน
อะไร
เนี่ยอันเนี้ยไว้ไหน
มะเขือเทศก็ซื้อให้พี่ไง
ฮะ
จะได้ขาวๆ
โอ้ดาด้าไม่ยอมทำตามเราเลยเมื่อกี้ เอาเราอุตส่าห์ให้ทำดี
เขา slow หมดย่าเอ้ยทันเขาไปนี่
ไม่ต้องสโล ย่ายังไม่ถ่ายเลย เอาหนึ่งสองสามเดินเดิน
<laughs> โอ้ยเผื่อชิย่างฮอดบานนี้
นี่
อ้าว slow ก็ให้ slow
นักมหา
มนุษย์ป้า
เขาว่าถ่ายเร็วก็ได้ไปสโลในคลิปเอา
ย่า
อ๋อ เอาท่านี้แล้วกันเอาท่านี้ เจ๊กันเจ๊กันเจ๊เจ๊กันเจ๊กันเจ๊กันเจ๊เอาเจ๊กันเจ๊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 
โอ้ยไปตัดเจ็บเอวแท้
โอ้ย
เจ๊เจ๊
หนักเลย โป๊ะ ต้องค่อย
ยืนตรงนี้นะ
อ่ะไปไป
ไม่มีแตนบ่
ไม่มีแตนไม่มีแตนหมดแล้ว
พ่นไฟใส่
โอ้โห
เอารวมๆกันไว้ห้องใดห้องหนึ่ง
เอา รวมๆกันไว้ห้องใดห้องหนึ่งก่อน
ไปนั่ง
เออเอาไว้ขอบ
เอาไปไปไป ไป
ไปไอ้ขยะก็รวมๆกันไว้
เอออย่าเพิ่งใส่
พี่เหมียวมันเรียงแล้ว
กระจกเอาไปขาตั้งนะแกะตั้งได้นะแต่ตั้งอย่าห้ามล้ม
โอ้ไม่ต้องแกะ
ไม่เสี่ยง
แกะลงไป
เดี๋ยวแกะได้ก็ให้มืดมาติดใส่ผนังก็ได้ พวกจะได้เข้ามา
เป็นแนวขวางเลยนะตั้ง
ตั้ง
เป็นแนวตั้ง
เป็นขาตั้ง
อ๋อ
เพราะว่าพวกเราจะได้อยู่ในห้องน้ำตลอดเพราะว่าส่องกระจกได้ไหนตรวจผลงานสิขัดได้ทุกห้องหรือยัง
ดูห้องแรกเลยค่ะ
ห้องแรกโอ้โหห้องเด็กเอี่ยมนะ
โอ้
เอี่ยมแล้วเอี่ยมแล้ว มีหลายคนบอกว่าป้าติดสายด้วยยังไม่เอี่ยมเลยป้าไทยบ้าน
ฮะ
ห้องสามไม่ยัง
กี่คะแนน
ดำๆอยู่เลยเนี่ย
คะแนนเต็ม10ได้กี่คะแนน
ได้เจ็ดได้เจ็ด
ได้7
ตอนนี้ป้ามาตรวจแล้วห้องแรก
โอ้โหป้าแตนมาตรวจ เออเออ
มีใครแอบมาเข้ามีดินอยู่
ห้องหนูยังไม่
ห้องแรก
ป้าแตนตรวจงาน
ฉีดแล้วค่ะทุกคนนะ
อ้าว
แต่ตรงนี้ยัง
ใครจะผ่าน
ห้องป้าไทยบ้านได้7
FC เป็นบอกว่าป้าติดสายฉีดด้วยติดแล้วค่ะ
ได้7
ติดแล้วนะไม่มี
อ่ะได้เจ็ดได้เจ็ดแล้ว
เพราะว่าเราจะมีก๊อกน้ำให้
อ่ะได้เจ็ดแล้วของใครอีกมามามา
ห้องก๊อกน้ำมันจะมีเฉพาะห้องที่เอี่ยม
ห้องป้าดาตรงนี้ยังไม่
อ้าวยังไม่ทำเหรอ
ยัง
แล้วจะทำอะไรอยู่อ่ะ
เจ้าของไม่มีเจ้าของ
ค่อยไปก็บ้านยังค่อยมาเลยเนี่ย
ไป4 ชั่วโมง
ขัดโถเฉยๆ
4 ชั่วโมงแล้วลงไปทำไม
ห้องนี้ห้อง
นางนอนหมอน
เอา
ห้อง
เอาเอาเอาคะแนน
ไม่ฝาไว้ให้มันจะตรวจได้ไงผมไม่ได้ร้อยมันจะได้อ๋อยังจะมาทำต่ออยู่
สายฉีด
เรียบร้อยสายฉีดทิ้งอยู่กับพื้นอ่ะ
สายฉีดเด้งดึงเด้งดึง
โอ้โหไม่ทันเพื่อนนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่ โอ้แล้วบอกเรียบร้อย
เอา
ไหน ยังไม่เรียบร้อยไม่สะอาดเลยเห็นเปล่าเลยคราบเหลืองแสดงว่าไม่ได้ขัด อย่างนี้ต้องขัด
เอาแล้วดาด้า
มันไม่ดีค่ะขัดแล้วมันไม่ออก
นะซื้อมาตั้งหลายอันนู่นน่ะฟองน้ำก็มี ใช่ไหมคะมันจะครบ8 ทีก็รีบไปลงคลิป
ก็ไม่ทันเพื่อน
อ่า อันนี้หมดหรือยังเนี่ย
เอา
ห้องเสือห้องเสือ
เสือเสือเสือ
อันนี้ห้องปุ๊ห้องปุ๊
เอาปุ๊ปุ๊ปุ๊ไปปุ๊ก่อนไปปุ๊ก่อน
ไหนไหนตรวจทาน
ห้องปุ๊ห้อง
ปุ๊
เอาไปปุ๊บทิ้งอุปกรณ์มาให้
ปุ๊
FC ดูเหรอเนี่ย ฮะ ไปปุ๊บ
อุปกรณ์อะไรอุปกรณ์อะไร
เดี๋ยวมาดู
เปิดได้รับรองเอี่ยม
เปิดดูเปิดดู
เอาเปิดเปิด
ทิ้งมันทิ้งแปรงเหลืองไว้ด้วย
ใครจะกล้าจับนะ
เปิด
FC บอกแปรงตัวเนี้ยมันจะแรงแบกแปรงไม่ได้
เออ
ตัวนี้น่ะ
เปิดได้เอี่ยม
เออ
ยำ
เอ
แต่อันนี้ไม่ออกเนี่ยอันนี้มันออกได้ไหมออก
้ย
ได้
ได้ นี่มีสีดำๆอยู่ตรงเนี้ย
เออ
มีคราบมาดูมาดู
อันนี้เช็คโถส้วมนะเช็คโถนะ
มันออกได้มันออกได้ต้องขัดอีก
เออ อ่ะมามามา
ยา
มามาห้องเสือแล้วป้าห้องเสือ
เสือเสือโอ้
เออ
ก็ต้องแบกถุงกระพายขนาดนี้ โอ้โหเสือ อันนี้ไม่ล้างเลยเนี่ย น้ำยายังค้างอยู่เป็นสีม่วง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เสือ
โอ้โหนี่
สีม่วงเลยเหรอ
เสือเนี่ย กะจะไม่ขายกะจะแช่มันเหรอ
ยังไม่ได้กด
ฮะไม่กดเลย
เออใช่น้ำยาไว้ลืมกด
ยางเสือก็ยางเห็นไหมนี่ยังเหลือง
เออเหลืองเลย
ยางยางยาง
ไม่มีใครขาดเลยสักคน
อืม
มาขัดมาขัด
อ่ะไป
มาขัดห้องใครอีก
อันนี้ห้องใคร
อ่ะห้องแอนห้องแอน
ห้องแอน
ก่อน ข้ามห้องที่เหลือให้มันแล้วนะเหลือแค่กี่ห้องเองสองห้องหรือเปล่า
เอออ่ะ
ใช่
เหลือ
ห้องแอนห้องแอน
แค่สองห้องยังปล่อยไว้
ห้องแอน น่าจะได้สัก2 คะแนนอ่ะ
เหรอ
อันนี้ไม่ฉีดฝุ่นเลยแล้วเนี่ยนะ
เออ
อันนี้ไม่ฉีดฝุ่น
โอ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่เนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
้
อ่าทำไงเฟื่อง
ดูเสือเลย
เฮ้ย
สุรินทร์เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
ต้องเอามือล้วง ต้องเอามือล้วง
เฮ้ ย
ขาลงอีกแล้ว
เอ้ย
เอาค้างมันค้าง
ค้าง
อันนี้มันค้างเหรอ เดี๋ยวให้มือมาทำนะเนี่ยตรงเนี้ย
เออก็มันกดไม่เข้ามันกดไม่ลง
อ๋อมันกดไม่ลง
เหรอมันค้าง
มันก็เลย
ไหล
ค้าง
มันไหลตลอดนะ
ไม่พูดอะไรต้องค่อยกด
มันไหลตลอด
อืม
ดูเบื้องหลังการทำงาน
ต้องให้มือมาซ่อมตรงนี้น่ะ
ได้ภาพมุมสูง
ซ่อมไปยังเลยวะเนี่ย
มีวินโดน
ให้กดลึกเกินไปหรือเปล่า
ของโดนช่องวิดีโอ
ถ้าทำห้องน้ำพังรายงานเนี้ย
พอดูน้ำบินสูง แล้วมันไหลตลอดเลยมันไม่หยุดเลย
อืม
ปั๊ม
ไม่เมื่อเช้ามันไม่ยังไม่ไหล
ไปเสียใหญ่ไปดูดิ
เปิดมาแล้วพอขึ้น
มือมาว่างค่าคิดว่าจะเห็นกันได้ไหม
เสียใหญ่ไปดูดิ
เออเอา
ถือกล่องอยู่
ไปประดาบินโดนคอนเทนต์ไหนล่ะ
ไม่อะไรใช้ประโยชน์กันนะ เออก็จะโยกอยู่เมื่อกี้เนี่ยกันมือไม่มือเดียว
ว่ามันยกมือเดียวกันได้
อย่ามันตกแตกฉะนั้นที่สอบไว้มันลกกัน
อ้าว อ่ะต่อไปย่าชิป้าแตนย่าชิย่าชิ
แป้ง พรุ่งนี้ต้องมาขัดใหม่ให้สะอาด
จ้าชี้
เออ
ยาชิ
ไปลงคลิป
อ่ะ
ป๊อดงามเหมือนหน้าตา
คนแรกเลย
เออ
ก็เลยเพอร์เฟก ยังไม่เกลี้ยงนะต้องเอาฟองน้ำมาขัดข้างล่าง
อะไร
แล้วก็คราบดินคราบอะไรที่มันตกตะกอนตอนที่เราไว้ข้างนอกอ่ะ
เออ
ใช่
เออเออ
เนี่ย
เออ
ของค่อยเนี่ยพ่อชักโครกมันยังไม่ใช้เอามือล้วงเลย
เออ
เออพระเจ้าน่ะชอบลาบเหลือมือล้วงเลย
ป้ามองโดมหน่อยมองโดมหน่อย
โดน บินโดรนบินโดรน
บินโดรน
บินโดมสูงสูงสูง
ฮะ บินโดรน
บินโดรน
เดี๋ยวจะโดน
ไม่ใช่มันได้อากาศเหรอ บนต้นไม้อะไรนั้นอ่ะ โอ้มาดูห้องค่อยค่อยขัดเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยโยอะไรอะไร
ยังเห็นไหมเนี่ย
สรุป
มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวยาชิไปเช็คเลยยาชิไปเช็ค
ไปดูตัวอย่างไปดู
อ่ะไปดูตัวอย่าง
คราบ
ไปเช็คยาชิไปเช็ค
ไปดูตัวอย่าง
เห็นไหมข้างในไม่มีคราบ
ดูตัวอย่างดู
เอา
เหลือง
ตัวอย่าง
เร็วเร็ว
เป็นไง
อ่า
โอ
เพราะว่าค่อยล้วง
้ไม่มี
อ่
เลย
เ
เอามือล้วงเลยบอก
า
เอามือล้วงเลย
ออ
มันจะมีไอ้ฟองน้ำสามเหลี่ยมนั่นไง
ย่าย่อลงหน่อย
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวล้วงเดี๋ยวล้วง
ย่าลงหน่อย
ขาวจั๊วของค่อยอ่ะ
ย่อย่อ
ย่อย่อย่อ
มันใหม่เลย พวกเจ้ามันแพ้ค่อยหมด
เอามือจกลงไปในคอหานเลยป่ะป้า
เออ เอา
ใช่ ใส่ถุงมือก่อน
โอ้
ใส่ถุงมือ
อ่ะ
แต่มันก็ยังไม่ได้เปื้อนยังไม่ได้ใช้เลยหรือ
ก่อน
สรุปแล้วห้องป้าแตนสะอาดสุด
ว่าใครมา หรือว่าพวกเจ้ามาแอบฉี่ไปแล้ว
ยังยังยัง
ยังไม่ใช้เลยยังไม่ได้เปิดใช้งาน
ยังก็ล้วงเลย
ยังยังยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่เลยกี่ห้องเลยกี่ห้อง
เออ
เหลืออยู่สาม
สอง
สามห้อง
เอาไปครับปฏิบัติ
สามห้องเสร็จนะ
ป้าแตนเช็คสำรวจให้คะแนน
การ
พรุ่งนี้ให้เสร็จนะ
แล้ว นะฮะ
จะทำ8 นาทีสามห้อง
เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จ
เดี๋ยวบอกว่าวันนี้จะไลฟ์สดทำความสะอาดจนเสร็จหมด
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
เอาก็ดีแล้ว
มันก็เริ่มไลฟ์แล้วไฟมันจะไม่มี
FC ทุกท่านมากค่ะ ใช่